สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Peerawit Channel นะครับ เราอยู่ในเกม Tom and Jerry Chase นะครับ เราจะมาเล่นกัน ไม่รู้ว่าจะต้องออกไปทำไมนะเนี่ย ออกก็ได้ เดี๋ยววันนี้พอเล่นรอบนี้จบนะครับ เฮ้ย มีคนทำ อี เอ็กซ์ พี แตก พอเล่นจบนะครับ ไม่ ห้องไหนอะห้องครัว วันนี้เราจะมารีวิวไอ้นี่นะครับ โหมดอะไรนะ ห้า วี เอส ห้า นะ มันจะเป็นแบบโหมดทดลองนะครับ ยังไม่แบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นแรกพัง พังทิ้งซะ มันอาจทำให้เราตายได้ภายในหนึ่งวินาที จำไว้ โอ้ย ดัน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  ดันช้าซะด้วย ไอตัวที่ผมมีแล้วผมว่ามันดันเร็วก็น่าจะเป็น แล้วโหมด ห้า วี เอส ห้า เนี่ย ก็คือเราจะมีแมวเป็นพวกตัวหนึ่งแล้ว แล้วก็จะมีแมวอีกฝั่งหนึ่ง ก็คือแมวพวกเราต้องไปจับหนูของฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็แมวพวกเขาต้องมาจับพวกเรานี่แหละ ห้องนี้นี่น่ะมันขึ้นไปไหนมันคิดว่าห้องนี้แน่เลยชีส นี่ชีสอยู่ห้องนี้ ขึ้นทางนี้แหละ พังด้วยเลย อี กล่องหมาเปิดก่อน ได้อะไรเนี่ย โอ้ยเศษแก้ว โอ้ยห้องนี้มีกระเป๋าไหมเนี่ย no ควรไปช่วยเพื่อนไหมเนี่ย เดี๋ยวเราถืออีนี่ไว้ก่อน ถือเหรียญ ดันดันดัน มีแมวแน่เลยตามมาเป็นกระจุกว่าแล้ว มาเลย ต้อนรับแมวเสมอตลอดปีตลอดชาติ อะไรอะความรัก ไม่ไม่ไม่มามาแล้วจะออกไปจากชีวิตฉันไอ้แมวสีส้ม ไปซะ โอ้ฉันไม่ไปหรอก ฉันจะอยู่กินแก กันไปเถอะ โอเคเรียบร้อยไปไป เฮ้ยหนีก่อน มาดิ มา อยู่ไหน มาเลย เอ็งมา อยู่ไหน เอ็งอยู่ไหนเนี่ย มาเลย ฉันจะไปช่วย อ่า อ่ากดยกเลิกไปก่อน นี่ไงเปิดแล้ว พัง พังทิ้งให้หมด เอออ้าว ลืมไป เอ้า ทำไมเลือดไม่ลดอ่ะระเบิดเมื่อกี้ นี่ เอาไปกิน เอาไปกิน บอกเลยว่ารอบนี้เสร็จเร็วแน่นอน ปาทุกอย่างใส่ไป มึนมึนมึนช่วยด้วย โอ้ยโดนเลย จะระเบิดแล้วนี่นา เอาแก้วมาฝาก เย้ไปไปไปเข้าเร็วโอเคหนูชนะ เฮ้ยวันนี้เราจะมารีวิวโหมด ห้า วี ห้า นะคะ โอ้ย เอ็ม วี พี ใช่ปะ ใช่เอ้ยไม่ใช่นี่หรือเปล่าอ๋อ เอ็ม วี พี ขยันมากเลยเราแต่เราร่วมมือไหวพริบ กล้าหาญแทบจะไม่มีเลย นี่ครับโหมด ห้า วี ห้า แต่ก็อาจจะ อืมรอสักพักหนึ่ง นะ สักครู่นะครับ อืม รออยู่ ทำอะไรเนี่ย เรามาที่ภารกิจเรามาเก็บของกันก่อนนะครับ เพราะว่ามันนาน จากลางสังหรณ์ เก็บเลยเก็บให้หมด เก็บก่อน อ่ามาแล้วนี่ นี่นะคะก็คือ ตอนนี้เราเนี่ยเราเป็นหนูนะคะ นี่นี่นี่สลับตำแหน่ง รองรับนี่เราเป็นหนูแล้วชโยเพราะว่าผมไม่ชอบเล่นแมวแต่แมวตัวนี้นี่คือแมวของฝั่งเรานะ แต่ผมอยากได้นี่มากกว่าแมวแยกร่างฝั่งเรา มีหนูมักนักมายากลด้วยนะครับซึ่ง หนูนักมายากลเนี่ยผมก็มี แต่ไม่ใช้ดีกว่าหรือใช้ดิ อืมคิดนาน อ้าวไม่ใช้ดีกว่าตัวนี้แหละคู่ใจของผม อ้าวเหลือใครน่ะ มาแล้ว โอเค มาลูก แมวฝั่งเขาเป็นคาวบอยฝั่งเราเป็นแมว ไม่รู้อะ แต่รู้ว่าแมวฝั่งเรานี่น่าจะเก่งกว่าแล้วก็แพงกว่าด้วย แสดงว่าแมวเราดีกว่าแมวฝั่งเขานี่มันก็จะมีความสามารถก็คือ เอาแส้มาตีหนูแล้วก็เอาเนี่ย เอาเขาเรียกว่าอะไรนะ เอากระทิงมาขวิด เออใช่ โอเคมา มาแล้ว มาเลย เดี๋ยวเราอยู่ในห้องนี้ก่อน เดี๋ยวเราดู เราดูอุ้ย เราต้องออกอ่ะ ไม่ออกไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่ห้องไหนนะ ห้องอาหารเนาะ ห้องอาหารมีคนไปแล้วนี่นา พังไปแล้วด้วย เราไปห้องครัวก็ได้ ก็ไม่มี ฝั่งเราได้สอง ฝั่งนู้นได้สอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี อี เอ็กซ์ พี แตกแน่เลย เอ้าไม่ใช่ อี เอ็กซ์ พี นี่นะ นี่ไงแม่ฝั่งเราไปช่วยเร็วไปช่วยไปหาแม่ฝั่งเรา แม่ฝั่งเราจะได้ช่วยเราได้ สวัสดี สวัสดีเพื่อน โอ้ยแมวมา แมวช่วยหน่อย แมวช่วยหน่อย โอเค เรามาห้องนี้เรียบร้อย ห้องนี้มี อี เอ็กซ์ พี ไหมเนี่ย ไม่มียาสุ่ม มันมันต้องวันนี้ต้องไปห้องรับแขก โอเค ไปห้องรับแขก นี่นี่ ห้องรับแขก ว้ายแมวมันมาแล้ว แม่ฝั่งเราหมดปะเนี่ย โอ้ยลืมลืม ไม่อย่าเข้ามา อันนี้ฝั่งใครเนี่ย อันนี้ช่วยได้ไหม โอ้โห น็อกเลย ไม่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 จะน็อกแล้ว ใครก็ได้มาช่วยหน่อย เอาใหญ่แล้วเนี่ยเรา หมาช่วยหน่อยว้าย เดี๋ยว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  นี่มันไม่ใช่ฝั่งเรานี่ ไม่นะ ไม่ช่วยกันเลย โอ้ อะไรเนี่ยแมวช่วยหน่อย เพื่อนเราไม่ช่วยเลย เพื่อนเราอยู่คนละฝั่งกับเราเลยนะเนี่ย สี่สิบวิก็ตายแล้ว เฮ้ยเพื่อนไม่ช่วยอ่ะ เพื่อนใจร้าย อืม โอ้ย แมวฝั่งเราก็ไม่มาช่วยกันเลยอะ เฮ้ยไม่นะ วันนี้แพ้แน่เลย อีกยี่สิบวิ โอ้ยไม่นะ เฮ้ยเร็วขอบคุณ ขอบคุณมาก ขอบคุณที่สุด พังเดี๋ยวนี้ โอเคเราจะมามารุมมาตุ้มเลยเอ้าทำไมเลือดเต็มเฉยเลย มาเด็กมา ฉันจะล้างแค้นฉันจะปกป้องแมวของฉันไม่ เนี่ยหมามันชื่อว่าอะไรนะสไปร์อะ ไอ้สไปร์มันทำผิดคนแล้วที่มันเล่นกับผมนี่โอ้ยปาไม่โดน ฝีมือขาดหาย เดี๋ยวไม่มีอะไรกินเลยเหรอ หาอะไรกินหน่อยชีโอ้ เฮ้ยไม่โดนอีกแล้วใครได้ช่วยด้วย โอ้ สิบกว่าวิช่วยหน่อย ใจร้าย ทุกคนใจร้าย บ๊ายบายเดี๋ยวเราเล่นกันอีกสักรอบแล้วกัน ออกเลย ต่อไปเราจะเล่นหนูตัวใหม่ มันก็ไม่ตัวใหม่หรอกเคยบอกแล้วว่าจะรีวิวแต่ว่าไม่ได้รีวิว เฮ้ย เอาหมดนี่แหละ โอ้ จ้า โบนัส โอ้ยเข้าไม่ได้ กดสิกดแล้วนะ เกมนี้เป็นเกมมือถือนะครับ โอเค ใช้ทันที ไอ้อะไรกรอบรูปเหรอ อืม ไงเนี่ย เคยกรอกแล้วแต่กรอกแล้วใส่ไม่ได้อ่ะ อืม ก็เข้าไปแหละ เนี่ย โอ้ยห้าสิบวิแล้วมาเลยมาผมพร้อมเสมอ กดสิ ไม่ไม่สลับตำแหน่งยอมรับแน่นอนเพราะผมอยากเล่นเป็นหนู เฮ้ยแม่ฝั่งเราเป็นคาวบอยหรือนี่ เล่นหนูอะไรดี ฟรีจำกัดแปลว่าอะไรเล่นได้ นี่ไม่เอาอ่ะ เอานี่ ไม่รู้ฝั่งเขาเล่นเป็นตัวอะไรอ่ะ นี่แต่ เราเอาวันนี้ดีไหม ไม่ดีหรอกเราเอานี่แหละ เฮ้ยไม่ไล่ไม่ได้แล้วจะต้องรีวิว คนด่าแน่เลยทำไมว่าทำไมไม่กดเนี่ย เอาตัวนี้โอเคโอเคตัวนี้แหละ โอ้ย เรามีหนูล่องหน แต่มันมีหนูธรรมดามาแข่งด้วยนะเนี่ย ซึ่งหนูธรรมดาก็ก็แค่ ทุบได้แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นแบบนกหวีดแต่ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ แมวอีกฝั่งหนึ่งใช้เป็นตัวอะไรนะ แมวฝั่งนี้ใช้เป็นตัวถังขยะ แมวตัวนี้ความสามารถก็คืออะไรจำไม่ได้แล้ว แล้วก็ไม่เคยเล่นด้วย แล้วก็เคยมีแต่ว่าไม่ชอบ แมวที่ผมว่าโหดที่สุดก็คือไอ แมวสีเทาๆอ่ะ ได้แล้วก็ปล่อยฟองสบู่นั่นแหละ เล่นทีไรนะ มีโอกาสชนะแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เราต้องออกไป รอบนี้ ทำไมนานจัง โอ้โห เน็ตกากไปเลยไอแมวสีส้ม ไม่นะ แมวมัน มันหลุดแน่เลยอ่ะ ไม่ไม่ไม่ ทุกคน เอ้า มันมาได้ไงมันศูนย์เปอร์เซ็นต์นี่แมวสีส้ม โอ้ยเหนื่อยใจ ก็อย่างที่บอกนะ ครับว่ามัน
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เป็นโหมดทดลอง มันยังไม่สมบูรณ์ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ Let's
The cat is on the cat is on site.
go
The cat is on site.
เก็บได้แล้วหนึ่งอัน ทีมเราเก็บได้เยอะเลย โอเค ขึ้นดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนแตกปะ อ๋อ เอ พี ไม่แตก ดีแล้วดีแล้ว ของเราสี่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่พวกใครเนี่ย ไม่เอามาคุยด้วย อีกฝั่งนี้ไอ้นี่พวกเราสวัสดี สวัสดีทัฟฟี่สวัสดี นี่แน่ <laughs> เฮ้ย ไม่มีใครแตกเลยแสดงว่ามีแต่คนเล่นเก่ง เอ้ยขึ้นฉันไม่ยุ่งกับแกหรอก มันต้องมีคนแตกบ้างสิ ห้องไหนมีชีสเราไปห้องใหม่ห้องครัวนะ ห้องครัว ห้องครัวบอสอง บอสอง
Move out and grab the cheese.
ห้องครัวอยู่ไหน ห้องอาหาร ห้องครัวไปไปไปห้องครัว เราไปห้องครัวดีกว่า ชีสอยู่ไหน เราจะไปหาชีส ไหนครับ ชีส โอ้ สุดยอด
The mice have picked up some cheese.
อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ฉันจะไปเอาชีสฉันจะไปเอาชีส โอ้ เกือบไปแล้ว แกบ้าปะเนี่ย แกมาทุบทำไม ช่วยกันดันสิวะ แมวฝั่งเรานี่น่ะ เป็นบ้าอะไร ช่วยกันสิ
I'll teach you a lesson. They pushed through a wedge of cheese.
อ้าวมันมาแย่งเฉย ไอคนเลว โอ้ เช็ดด้า แพ้แน่เลย โอ้ยเราจะต้องเด้งดึง ชีสอยู่ไหนอ่ะ เรายังไม่ได้ชีสสักอันเลยอ๋อนี่ฝั่งเราดีๆเดี๋ยวขอกินยาก่อน
Mouse has been rescued.
โอเคกินแล้วจะมองไกลขึ้น
A mouse has been rescued.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่วางก่อน ทีมเรายังไม่ได้สักอันเลยอ่ะ โอเคทีมเราได้หนึ่งแล้วไปไปไป ลองหนแป๊บ ไปห้องครัวห้องครัว ห้องครัวเป็นสถานที่ต่อไปโอ้โหมันพอมองไกลแล้วมันก็รู้สึกว่าแปลกๆห้องครัวนี่ไงไปไหนอะ แมวฝั่งเรามันงงแน่ๆเลย โอ้โหมันอยู่ห้องอาหารเลยเหรอ ไกลไปป่ะพี่ ห้องอาหารเนี่ยนะ ไปช่วยกันหน่อย ไม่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  เราไปห้องนี้แหละ ไปเร็ว แม่อีกฝั่งหนึ่งหายไปไหนแล้วอ่ะ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองหนด้วย
Use your items. Get the cheese.
ลองหนดันชี้จะได้ตีเสมอ เหลือก้อนเดียวข้างบนอ่ะ เออทางนี้เราน่าจะมุดท่อผมว่าเร็วกว่า เพื่อนตามมา มานี่ดิโถ่เอ้ยไม่ฟังกันเลย ไม่อะไรเดี๋ยวเราไปมุดท่อเอง โอ้ยเจ็บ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  ท่ออยู่ไหนมีท่อไหม เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย นี่นะ นี่ใส่เข้าไปในกล่องนะเดี๋ยวผมจะทำแบบไอเทมวิเศษนะครับ เราเจอตะกร้าวิเศษดีมากเลยอะตะกร้านี้บอกเลยว่าถ้าแมวเจอนี่มันจะต้อง นี่เก็บเข้าไป เก็บเข้าไปเออต้องอย่างนี้ แมวมาเลยมา อ้าวเก็บน้ำแข็งไม่ได้เหรอ ถ้าแมวนะขว้างทีนึงมาบอกเลยสุดยอด อ้าวชนะแล้วโหอดขว้างเลย อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกดแชร์บ๊ายบาย นี่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่า เพราะว่าเราต้องปิดคลิปโดย